อ้าวไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยจะมาสร้างสวนสัตว์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในเกม Petting Zoo บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่ผมเล่นค่อนข้างบ่อย แต่ว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ย
อ้าวสัตว์
สัตว์หลายสวนสัตว์เลย เพราะสวนสัตว์เนี่ยสร้างมาเพื่อพัฒนาสายพันธุ์สัตว์บางชนิด วี ที จี บี นี่ก็พัฒนาสายพันธุ์เสือ ลิง แล้วก็ช้างประมาณนี้ แต่ก่อนอื่นเลยเรามาสร้างสวนสัตว์เราก่อน ผมได้เลือกเป็นโซนร้อนชื้นเหมือนเดิม ใช่ คือผมชอบโซนนี้มากเลยเพราะว่ามันตกแต่งเป็นธรรมชาติดีอะเลยเลือกอยู่ในโซนเอเชีย ส่วนพื้นที่ก็เป็นพื้นที่ราบทั่วไปนั่นแหละ ระดับความยากระดับยากไปเลย เพราะเรามี backup จากสวนสัตว์อื่นที่ค่อนข้างดี แล้วผมก็ไม่เคยเล่นระดับยากมาก่อนเลยเว้ยก็ไม่รู้ว่ามันยากกว่าระดับกลางยังไงอะเหมือนไม่ต่างเลย และที่สวนสัตว์เราก็คือนอนน้อยนอนรัก เริ่มต้นมาสิ่งที่เราควรทำนั่นก็คือ
เหี้ยกูลืมไป
วางแผนสวนสัตว์ของเราว่าตรงไหนบ้าง
กูลืมไป
So yummy!
พอวางเรียบร้อย
What the hell
ซึ่งที่ทำงานนี้มันมีผลเสียต่อ
เมื่อกี้ใครได้ยินเสียงเหี้ยอะไรบ้าง
ว่าเราวางแผนดีว่าจะวางไว้ตรงไหน ส่วนผมก็จะวางแบบว่าไม่ให้มันเกินข้างบนถนนนะถ้าบนแรงนี่คือผลเสีย แล้วก็วางแผน
So yummy!
ให้กับ
แม็กกี้กับลิซ่าอยู่ตรงนี้วะ
การของพนักงานเราเนี่ยก็มีประมาณเจ็ดกว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเราสร้าง
กูต้องเอาสองคนใช่ไหม เหี้ย
งานอยู่ตามสวนสัตว์ใช่ไหมเรา
So yummy!
เนี่ย
ขนาดตัวเดียวกูแม่งยังเอาไม่ไหวอ่ะไอ้เหี้ย
เลี้ยงเว้ยซึ่ง
ไอ้เหี้ยกูโดนด่านูบ
สวนสัตว์อื่นของผมเลยใช่นี่คือ backup
อุ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ผมบอกส่วนใหญ่เป็นสัตว์ที่ผมพัฒนาสายพันธุ์
มาหรือยังมาหรือยัง
มากบางตัวนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเลยและที่ผมเลือกเสือเป็นตัวแรกอะเพราะว่า มันเป็นจุดสนใจของพวกนักท่องเที่ยวมากแต่ก็อื่นเลยมาดูก่อนว่าเสือเราเนี่ยต้องการอะไรบ้างต้องการรู้ระดับไหนเสือ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะอยู่ได้แค่สองตัวคำเตือนเนี่ยคือมันแม่งแดกกันเลยเมื่อโลมาถึงลูก
ไอ้เหี้ยมันกากว่ะ
ถ้าลูกโตเนี่ยก็รีบออกทันทีเลยไม่งั้นนะต้องรีบไปนอนโรงพยาบาล
ไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย
เราเริ่มสร้างเลยดีกว่าคือรู้ว่า
ไอ้เหี้ยมันโคตรกากอ่ะ
ก็ยังเหลี่ยมอยู่แต่เพิ่งโตนะมีโอกาสแบบแกงเลยผมไม่ชอบเหลี่ยมๆอ่ะแต่แรกคือมันโกงแรกอ่ะมัน
มันกากชิบหาย
ตอนนี้ เรา
ไอ้เหี้ย แล้วมึงมาอ้าทำไมวะ
stat ค่อนข้างดีนะแล้วก็ต้องหาคู่ให้เสือด้วยซ้ายขวาคือพ่อแม่ตรงกลางเนี่ยคือลูกที่เลี้ยงได้ที่อยู่ฝั่งขวามากเท่าไหร่มีแถบแดงน้อยมากเท่าไหร่อันนั้นคือดีแล้วหายีราในสุดท้าย
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย กูไม่ผิด
ได้แล้วก็นอนนอนมาส่งสองตัว
โอ้ย
และอย่างที่จำเป็นเลยก็คือระบบน้ำกับระบบไฟฝั่งที่กรงเสือของเรา
แล้วไฟใครมันหล่นตรงเนี้ยวะ
บ่อน้ำเพราะถ้ามีบ่อน้ำเราไม่ต้องทำที่ให้น้ำเสือสามารถกินได้
แล้วสองพี่น้องติดหัวกันหายไปเลย
ด้วยมาปรับพื้นที่ภายในกรงเพราะ
sorry sorry
ต้องการพื้นที่ไม่เหมือนกัน
ดูไง
หญ้าเยอะเท่าไหร่สีน้ำตาลยิ่งสูงคือดีและสัตว์ของเราเนี่ยมีค่าความสุขด้วยเราต้องดูแลเขาดีๆถ้าไม่งั้นมันมี แต่สัตว์เป็นอย่างนี้นะเราต้องวางของวางอาหาร มีที่พักพิงของเราด้วย
เอ้ยโอเคอ่ะ
และนี่คือห้องเลี้ยงที่เราเลี้ยงเสือ
sorry ว้ายเหี้ย
มากๆแต่ที่ผมเลือกเสือ
อ้า
ว่าเลี้ยงไวๆด้วยคนใครเคยเล่นจะรู้ว่าเกมนี้
เหี้ยมึงมาโคตรไววะ
น้อยมากๆเลยและผมก็อยากให้เพื่อนเล่นสวนสัตว์ในการสร้าง
แล้วกูจะเอาชีวิตรอดยังไง
เราต่อผมได้มาตกแต่งผักข้างโซนแล้วถามว่าจำเป็นไหมบอกเลยว่าจำเป็นมากเพราะเสือเราต้องการค่อนข้างสูงถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่ผมไม่แนะนำนะเพราะมันทึบเกินไปมองเห็นตัวยาก
กูตุยตูดมึงแม่งเหี้ย มีเหี้ยอะไรให้ซื้อบ้างวะ
ต่อมาก็คือทำสิ่งสร้างสรรค์ผมแยกไม่รู้ว่าเป็นธรรมชาติต่อไปก็เลยกะว่าจะทำเล็กๆแทน
น้ำยาเห็นวะ น้ำยากระโดด
แต่ระหว่างที่เราทำอยู่ก็ได้มีเจ้าตัวน้อยโผล่มา
ซอสร้อน
คือมันไม่ได้ทำรังเฉยๆด้วยแต่ว่า
ไม่ใช่
ไว
Thank you Thank you เอา what the sigma
แล้วปรากฏว่ามันไม่พอมันได้เปอร์เซ็นต์ไม่ถึงครึ่งเลยผมเลยเปลี่ยนมาเป็นเปอร์เซ็นต์แทน
เฮีย
จากเป็นด้านบนไป
ว้ายเฮีย
ระหว่างที่เราสร้างบ้านเสือมันก็มีเสียงสงสัยจะหิวมาก
แล้วกูตายมึงเพิ่มคะแนนให้กูด้วยวะ
ย่างเรา ผู้คนกินกันใหญ่เลยเดี๋ยวเราก็เสียค่าจอดรถหนึ่งพันหนึ่งพันต้นเกมการสร้าง
หรือว่ามันมันมันจะเผ็ดแสบแค่ไหน
ค่ามากนะเอาจริงนะผมไม่ชอบมากเลยกลับมาตกแต่งกรงเสือกันต่อมาตกแต่งด้านบนด้านบนไม่รู้โล่งนะแต่ว่าผมไม่อยากวางต้นไม้ใหญ่
แล้วเลือดกูลด
เพราะว่ามันดูไม่มีเสือก็เลยวางเป็นต้นไม้เล็กแทนใช่แล้วเลือดเราแค่ร้อยผมถึงแล้วจะลงทุนกับเสือเล็กเป็นสิ่งที่ก็ไม่ดีเท่าไหร่แต่เสือมันก็สร้างยาก กดมาสิระหว่างนี้ หาเงินให้เรื่อยพูดตรงว่าเกมเนี้ยผมตามบ่อยมากผมใช้เวลาผมเยอะมากมากเลย ลบออกสร้างลบออก
กระตากกระตาก
บางทีไม่ใช้เวลาเล็งนานมาก
ไอ้เหี้ย
และนี่คือสภาพที่อยู่เสือเราที่เสร็จแล้วประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่
มาอ่ะ ว่า แม่คงยังไม่มานะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเพราะต่อไป
แล้วทำไมกูปีนไม่ได้
เพราะบางทีแพงก็มันเป็นอะไรที่ไม่สนใจนิดหน่อยผมก็ปรับแต่งเรื่อยๆ
อ้าว อ้าว อ้าว
และแน่นอนว่าใส่ใจแค่สัตว์อย่างเดียวไม่ได้ต้องใส่ใจนักท่องเที่ยวด้วยก็คือนักท่องเที่ยวเนี่ยเขา
หายไปไหนวะ ไอ้เหี้ยมันโคตรกะ ไอ้สัตว์
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่มีการหาเงิน
ก็ตกใจหมดเหี้ย
เขาไม่ได้ความรู้จากสวนสัตว์ของเราผมสร้างบ่อนความรู้เท่าไหร่เอาจริงนะต้นไม้เนี่ยมันไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่แต่ว่า
โอ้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 
ช่วยมาก
อ้าวแล้วกูตายเหรอ
ไม่ค่อยมีกรงสัตว์อื่นแทน
อ้าวกูตายตอนไหนวะ
เกมนี้มันมีค่าความธรรมชาติใช่
So yummy!
เอาจริงนะค่าเนี่ยผมไม่รู้ว่าถ้ามีไปแล้วมันจะช่วยอะไรแต่ว่าถ้ามันมีอ่ะก็แสดงว่ามันก็ต้องดีใช่ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าปกติผมก็แต่งความธรรมชาติของเขา การแต่งออกเป็นธีมสีชมพูหน่อยๆเทลออกมาด้านล่างด้านนี้มีดอกไม้อยู่แล้วตกแต่ง
ระเบิดไปดิ
ดอกไม้และนี่ ข้าวตอนนี้แล้ว ตอนแรกผม แต่เราไปเลือกสวนที่เราได้ตกแต่งไว้
วายมันขึ้นมาไม่ได้หรอกเฮีย
เดี๋ยว
วาย
So yummy!
นั่นแหละอะไรที่ถูกใจ
วายเฮีย
ข้อมูลไว้ตาม
เฮีย
ส่วนข้อมูลเนี้ย
ว้าว
ข้อมูลนี้กับลูกค้าของเรา
เด็กเฮีย
ซึ่งเป็นร้อนมาถึงผมเพิ่มราคาเลยเพราะตอนนี้ร้อนตังมากๆก็เพิ่มไม่เยอะหรอกแต่ว่าดูราคาเยอะแต่ว่าไม่เยอะสร้างโซนนี้หาอะไร
เล่นแมวบ้านกูมันกัดกันไอ้เฮีย
เอาจริงผมอยากสร้างนะแต่ว่าเงินของเราเนี่ยมันไม่พอใช่เงินแรกเงินเราก็พอแล้วประมาณถือว่าพอ แต่
เฮีย
ได้
แล้วแมวบ้านกูมันกัดกัน
เราต่อดีกว่าส่วนรอบ
เดี๋ยวกูมา
ตกแต่งเป็นสไตล์ร้อนชื้นผมกะว่าโซนตรงกลางเนี่ยเป็นป่าประเภทนี้หมดเลยต้องถามว่าโซนนี้มีอะไรบ้างก็จะมี
โอ้ย มันยุ่งอย่างเบ้
ไม้จากเอเชียส่วนใหญ่ต้นมะขามต้นกล้วยต้นมะพร้าวต้นเฟิร์นต่างๆต้นบอนที่ดูแบบว่าชุ่มชื้นนะแต่ว่าต้องทางเข้าร้านค้าผมตกแต่งเป็นทุ่งดอกไม้แทนให้มันแตกต่างกันหน่อย
เฮีย
และนี่คือภาพตอนที่เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็อาจจะดูแบบว่าเป็นพื้นที่
หมาบ้านกูมันโคตรขี้เสือกเลยเฮีย
ล่าสุดปีก่อนเนี่ยผม
เอาหายไปไหนวะ
เชียงใหม่ผมถามเจ้าที่ว่าด้านในเนี่ยมีร้านอาหารขายหรือเปล่าเขาได้บอกผมว่า
<coughs> ลีซีซ่า
ก็ขับรถออกไปเพื่อกินข้าวเช้าใช่ไหมผมไปตอนเช้าเลยแล้วพอกินเสร็จแล้วเสร็จก็กลับไปสวนสัตว์คือสวนเสร็จแล้วเสร็จก็เลยไปด้านใน
อ้าวมีอยู่นู่นเหรอ
ถึงก็เลยอย่างแรกเลย
แม่งไปรวมตัวกันอยู่นู่นหมดเลย
แต่นี่แหละคือรายได้หลักๆของเราต้องเกมสายขายอาหารสายขายน้ำส่วนต่อมา
So yummy!
เอาไว้ที่
So yummy!
โว้ยวาย
นั่นคือเจ้าหมูตัวนี้แหละ
อ้าว
เป็นหมูที่ใช้ขนาด
ไอเด็ก
สิบห้าตัวห้าร้อยตารางเมตรการผสมพันธุ์
What the hell แล้วมันกระเด็นไปไหนวะ
เงินที่ใช้ส่วนใหญ่ก็แรกก็หาของอะไร
อ้าวไอ้เหี้ย ตัวละครหลักหรือซิมสันมึงหาย
ขายราคาเต็มก็คือแพงแต่ผมมองว่ามันไม่คุ้มมองไม่เป็นที่เรื่องขนาดนั้นผมเลยแล้วก็ปรากฏว่าหา แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเล็กขนาดนี้ กระบะ ก่อนสร้างก่อนแล้วทีนี้เนี่ย
ไม่อยาก
ที่พักลิงผมมองสร้างรีสอร์ทมันว่าไม่เท่าไหร่
อ่า
สร้างรีสอร์ทแบบว่าอะไรดีๆปรากฏว่า ในว่าอะไรอะไรขึ้น และผมสร้างบ้านแล้วก็
เหี้ย
ไม่การมากตกแต่งให้ความธรรมชาติเนาะ
อ้าวเหี้ย อ๋อ กูคิดว่าแม่งกระเด็นไปไหนวะ ให้กูช่วยไหม กูไม่ยังไม่ได้โดนัทสักชิ้นเลย
แล้วก็ รอบนี้ผมทำทำอีก เดี๋ยวทำอีกเยอะเหรอแล้วก็ผมทำเริ่มมาดูเปอร์เซ็นต์ดีกว่าว่ามันขึ้นเท่าไหร่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดมาเหลือเท่าเดิม คือมันน้อยมากเลยเว้ยเรามีที่พอด้วยเพราะเราสร้างหลายอย่างมันไม่สามารถบินได้แล้วสิ่งที่ผมใช้ก็คือสร้างลำโพงสร้างบ่อ Can I have some money now?
หัวเราะพ่อไอ้เหี้ย
แล้วผมย้ายร้านค้าให้ฝั่งสร้างแกะรอบเดียวเพราะว่าฝั่งนี้นะครับ
วายโดนกูบิดไอ้เหี้ย
โซลาร์เซลล์ที่ มันไม่
วายมันคือวายเหี้ย
แล้วก็ไม่ใช้แรงเนาะประมาณนี้ ส่วนการตกแต่งก็ออกมาแม่งเลย ขี้เกียจทำใหม่จากนั้นมาทำที่พักพิงให้มันใหญ่กว่าเดิม
เว้เว้เว้ เว้เว้เว้
ถ้าเกมโกงมันถึงไม่ใหญ่วะสัตว์ลองดูมันสร้างมาตรฐานเลยรอบนี้ผมไม่เอาใหม่เลยแต่ว่าทำไม่ได้แล้วนะรอบเนี้ย แต่ว่าทำเสร็จแล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ว้าว
หมายว่ามันมีเป็นพิเศษหรือเปล่าคิดว่าอยู่ในแหล่ง
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
จะมีเปอร์เซ็นต์มากกว่านี้มาดูก็ไม่ได้มีเป็นพิเศษนี่หว่าเดี๋ยวสัตว์เนี้ยผม
ว้ายเหี้ย
ให้สัตวแพทย์เราศึกษาก่อนถึงจะรู้ข้อมูล
เออ
บ้านต้องรีบหาสัตว์นี้มาให้ทีเนี้ยแม่งขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแต่บ้าน
แล้วไอ้เชี่ยแม็กกี้อะ
แกะจนไม่สวยอะแล้วก็มาสร้างสิ่งก่อสร้าง
กูออกเกมแม่งเลยไอ้เหี้ย
มาสร้างที่ทำงาน